ไฮกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิคกี้เสกรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผม Porsche Cayenne สีดำนะครับเลือกบริการที่ร้านคือการติดฟิล์มใสกันรอยรอบคัน และก็ในส่วนของกระจกบานหน้าติด Exo Shield กันหินดีดกระจกนะครับแล้วก็ด้านบนเป็นการติดฟิล์ม Panoflex นะครับป้องกันนะกระจก panoramic ด้านบนแตกเช่นกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับปกป้องรอบคันเลยใช้เวลาในการทำประมาณ สามถึงห้า วันนะคันนี้ก่อนที่เราติดฟิล์มใสกันรอยเรา เคลือบแก้วบนสีจริงด้วยนะครับด้วยโปรแกรม Graphene Pro นะครับเป็นตัวที่เหมาะสำหรับกับการเคลือบแก้วตัวนี้มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับเป็นการทำงานกับเราอีกหนึ่งคันนะฮะเพราะว่าคันนี้นะครับหลังจากที่ ติดตั้งเสร็จจะบอกได้เลยว่ามีความเงางามมากกับฟิล์มใสตัวล่าสุดนะครับไอบักนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเงาใสมากๆนะครับมีความหนาด้วยแล้วก็ในส่วนของ Panoflex เนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างค่อนข้างหนานะเดี๋ยวผมค่อนข้างซูมให้คุณดู นี่ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยบอกเลยว่าตรง Panoflex เนี่ยหนามากๆนะเห็นปะ บริเวณเนี้ยหนาหนามากๆเป็นตัวเป็นฟิล์มนิรภัยกันกระจก panoramic แตกนะเห็นไหมว่ามีความหนาของฟิล์มอยู่รวมถึงตรงนี้ด้วย Exo Shield นะ Exo Shield นี่ติดงานดีมากๆครับนี่ถ้ามองไปใกล้ๆจะเห็นว่านี่ครับมีความหนาของฟิล์มอยู่เป็นเป็นฟิล์มกันหินดีดกระจกครับซึ่งใช้งานได้ดีมากๆครับแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะตัวฟิล์มใสกันรอยไอบักตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ล่าสุดจากอาร์กติกนะครับมีความหนามีความเงา มีความใสมากๆสำหรับใครที่อยากจะติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแล้วก็ติดตั้งหินดีดกระจกอย่างนี้ติดต่อสอบถามมิคกี้เสกรถสวยได้นะครับวันนี้มิคกี้เสกรถสวยและ อาร์ พี เอ็ม Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณ รถ Porsche Cayenne คันนี้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ